พลังจิตใต้สำนึก โจเซฟ เมอร์ฟี่ บทที่สอง จิตใจทำงานอย่างไร ขัดขวางถ้อยคำชี้แนะทางทำลาย ทุกๆวันเมื่อเราเปิดเครื่องรับโทรทัศน์เพื่อชมข่าวสาร หรือหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่าน เราจะพบกับเรื่องราวที่เป็นการโปรยหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความโอ้อวด ความหวาดกลัว วิตกกังวล ทุกข์ร้อน และเคราะห์กรรมที่คืบใกล้เข้ามา ถ้าคุณรับเอาความคิดทางทำลายทั้งหลายเหล่านี้เข้าไว้ก็จะเป็นสาเหตุให้คุณสูญเสียโอกาสดีๆแห่งชีวิต อย่างไรก็ตาม ขณะที่คุณเข้าใจว่าไม่จำเป็นต้องรับพวกมันเอาไว้ ทางเลือกก็เปิดออก คุณมีพลังอำนาจที่จะต่อต้านขัดขวางแนวคิดในทางทำลายทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยการหยิบยื่นข้อชี้แนะจิตใจในทางสร้างสรรค์ให้กับตนเอง จงตรวจสอบข้อชี้แนะในทางทำลายที่คนอื่นให้แก่คุณอยู่เสมอ แล้วคุณจะไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของคำชี้แนะในทางทำลาย ซึ่งพวกเราทั้งหมดต่างได้รับความทุกข์ทรมานจากมันตั้งแต่เยาว์วัย ถ้าลองมองย้อนกลับไปก็จะสามารถจดจำได้อย่างง่ายดายว่า พ่อแม่เพื่อนเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องครูอาจารย์และผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายนั้น มีส่วนสนับสนุนให้เกิดข้อชี้แนะในทางทำลายแก่เราได้อย่างไรบ้าง การพินิจพิจารณาสิ่งต่างๆอย่างถี่ถ้วนจะพบว่า ส่วนใหญ่แล้วมันแฝงมาในรูปของการโฆษณาชวนเชื่อ และจุดมุ่งหมายสำคัญของสิ่งที่กล่าวมานี้ ก็เพื่อควบคุมบังคับบัญชาหรือปลูกฝังความกลัวเข้าไปในตัวคุณนั่นเอง การทำงานของคำชี้แนะในทางทำลายนี้ดำเนินอยู่ในบ้านทุกหลัง สำนักงาน โรงงาน และสโมสรต่างๆ คุณจะพบว่าข้อชี้ข้อชี้แนะเหล่านี้ มากมายที่มีจุดมุ่งหมายให้คุณคิด รู้สึกและปฏิบัติอย่างที่ผู้อื่นต้องการให้คุณทำ ในวิถีทางที่พวกเขาได้เปรียบหรือแม้แต่เป็นแนวทางที่จ้องทำลายล้างคุณก็ตาม คำชี้แนะทำร้ายชายคนหนึ่ง ญาติห่างๆคนหนึ่งของผู้เขียนไปหาหมอดูลูกแก้วที่มีชื่อเสียงในประเทศอินเดีย เพื่อให้นางทำนายโชคชะตา ซึ่งหมอดูก็บอกว่า เขามีอาการของโรคหัวใจและทำนายต่อไปว่า เขาจะตายเมื่อถึงคืนวันเพ็ญหน้า ญาติของผู้เขียนอยู่ในสภาวะอกสั่นขวัญหาย เขาโทรศัพท์บอกทุกคนในครอบครัวเกี่ยวกับคำทำนายดังกล่าว จากนั้นก็พูดคุยกับทนายความให้จัดทำพินัยกรรม เมื่อผู้เขียนพยายามพูดให้เขาล้มเลิกความเชื่อที่เป็นอันตรายนี้เสีย เขาก็บอกว่าหมอดูลูกแก้วคนนี้มีพลังเวทมนต์ลึกลับ สามารถให้คุณให้โทษกับใครก็ตามที่นางทำนายทายทักให้ และเขาเชื่อมั่นว่ามันจะเกิดขึ้นตามคำทำนาย ขณะที่ใกล้คืนวันเพ็ญเข้ามาทุกทีนั้น เขาก็สลดหดหู่ลงทุกขณะ เมื่อเดือนก่อน ชายผู้นี้ยังเป็นผู้ที่มีความสุข แข็งแรง และกระตือรือร้นสุขภาพดี ตอนนี้ทุกอย่างกลับตรงกันข้าม ในวันที่ทำนายทายทักมาถึง เขาทุกข์ทรมานด้วยอาการโรคหัวใจกำเริบ และเสียชีวิต โดยไม่รู้ล่วงเลย โดยไม่ล่วงรู้เลยว่า ตัวเองนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุสำคัญ มีพวกเราจำนวนมากมายเพียงใด ที่ได้ยินได้ฟังเรื่องราวทำนองนี้และหวาดหวั่นลึกๆ กับความคิดที่ว่าโลกนี้เต็มไปด้วยพลังลึกลับที่ควบคุมไม่ได้ ถูกแล้ว โลกของเราเต็มไปด้วยพลัง แต่ไม่ใช่พลังลึกลับที่ควบคุมไม่ได้ ญาติของผู้เขียนฆ่าตัวของเขาเองด้วยการยอมให้ข้อเสนอแนะอันทรงพลังเข้าสู่จิตใต้สำนึก เขาเชื่อมั่นในพลังของหมอดูลูกแก้ว ดังนั้นเขาจึงรับเอาคำทำนายของนางเอาไว้อย่างเต็มที่ ลองมาพิจารณากันถึงแนวทางการทำงานของจิตใต้สำนึกกันดีกว่า กล่าวคือ อะไรก็ตามที่จิตสำนึกของมนุษย์เชื่อด้วยเหตุผล จิตใต้สำนึกก็จะคล้อยตามและปฏิบัติไปตามนั้นญาติของผู้เขียนมีสุขภาพสมบูรณ์ ร่างกายแข็งแรงกำยำและกระฉับกระเฉงอย่างยิ่ง ตอนที่เขาไปพบกับหมอดู ซึ่งเธอหยิบยื่นคำชี้แนะในทางทำลายให้ และเขาก็รับเอาไว้อย่างเต็มที่ จนถูกขู่ให้หวาดกลัวและยึดมั่นอย่างแน่นแฟ้นต่อความตายที่กำลังคืบคลานมาหา ในวันเพ็ญข้างหน้า ถึงกับสั่งเสียทุกๆคนและเตรียมตัวพบวาระสุดท้ายของชีวิตความคิดของเขานั่นเองที่เป็นสาเหตุให้เกิดกระบวนการทำลายล้างขึ้น เขาร้องเรียกเรียกหาความตายให้ตัวเองอย่างแท้จริง หรือกล่าวได้ว่าร่างกายของเขาถูกทำลายลงด้วยความหวาดกลัวและความสำคัญมั่นหมายว่าถึงวาระสุดท้ายแล้ว ผู้หญิงที่ทำนายทายทักเกี่ยวกับการตายของเขาไม่ได้มีพลังอะไรมากไปกว่าท่อนไม้ หรือก้อนหินในท้องทุ่งคำชี้แนะของเธอก็ไม่ได้มีพลังอำนาจที่จะให้ใครต่อใครถึงแก่ความตายอย่างคำทำนายได้เลย ถ้าหากเขาได้รู้ถึงธรรมชาติแห่งจิตใจตัวเอง ก็จะขจัดปัดเป่าข้อชี้แนะทางทำลายเสียในทันที และไม่ใส่ใจกับคำทำนายทายทัก เพราะรู้ดีอยู่เต็มหัวใจว่า เขาเท่านั้นที่ปกครองและควบคุมควบคุมตัวเอง โดยอาศัยความคิดและความรู้สึกของตัวเองเฉกเช่นการเล็งธนูใส่ศัตรูในสนามรบ ฉะนั้น คำทำนายทายทักจะถูกลบล้างและมลายไป ไม่หลงเหลือพิษภัยใดๆทั้งสิ้น คำชี้แนะชักนำของผู้อื่น โดยตัวของมันเองนั้นไม่มีพลังอำนาจเหนือเราได้เลย เว้นแต่เราจะชาร์จพลังให้มันโดยผ่านกระบวนความคิดของคุณเอง จงกล่อมจิตใจให้อ่อนน้อมยอมรับความคิดที่เต็มไปด้วยความสุขสนุกสนาน ซึ่งจะกลายเป็นธรรมชาติแห่งการคิดคำนึงของเราไปเอง โปรดจำไว้ว่า เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งต่างๆ ดังนั้นจงเลือกการมีชีวิต เลือกความรัก และเลือกที่จะมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง พลังแห่งสมมุติฐาน นับจากยุคกรีกโรมันเป็นต้นมา นักปราชญ์และนักตรรกะวิทยาได้ศึกษารูปแบบแห่งเหตุผลที่เรียกว่าสมมุติฐาน ซึ่งจิตใจของคุณก็ทำงานไปในแนวทางนี้ หมายถึงว่าอะไรก็ตามที่จิตสำนึกตั้งสมมุติฐานว่าเป็นจริง จิตใต้สำนึกก็จะคล้อยตาม ถ้าสมมุติฐานของเขาถูกต้อง ข้อยุติก็ต้องเป็นไปตามนั้น ดังตัวอย่างต่อไปนี้ คุณธรรมทุกประการล้วนน่าสรรเสริญ ความกรุณาคือคุณธรรมประการหนึ่ง ฉะนั้น ความกรุณานั้นน่าสรรเสริญ หรืออีกตัวอย่างได้แก่ สรรพสิ่งทั้งมวลล้วนถือกำเนิด แปรเปลี่ยนและดับสูญ พีระมิดในอียิปต์เป็นสิ่งหนึ่งที่ถือกำเนิดขึ้น ฉะนั้นวันหนึ่งพีระมิดก็จะเสื่อมสลายหายไปจากโลกนี้ ประโยคแรกกล่าวไว้ในความหมายที่ว่า การตัดสินใจที่ถูกต้องนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีสมมติฐานที่ถูกต้อง ศาสตราจารย์ของวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ผู้ซึ่งเคยฟังผู้เขียนบรรยายเรื่องวิทยาศาสตร์แห่งจิตใจเมื่อเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งเก้าหกสอง ที่ทาวน์เฮาส์นิวยอร์กได้กล่าวกับผู้เขียนว่า ทุกสิ่งในชีวิตผมดูย่ำแย่ไปหมด ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ฐานะการเงิน เพื่อนฝูงก็ห่างหาย ทุกสิ่งที่ผมเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยล้วนผิดพลาดไปเสียหมด ผู้เขียนจึงอธิบายให้ศาสตราจารย์ผู้นั้นเข้าใจว่า เขาจะต้องตั้งสมมติฐานใหม่ขึ้นมาในความคิด ซึ่งปัญญาอันชาญฉลาดไร้ขอบเขตแห่งจิตใต้สำนึกจะชักนำชี้แนะและส่งเสริมให้เจริญรุ่งเรือง ทั้งร่างกายจิตใจ ต่อจากนั้นจิตใต้สำนึกของเขาจะนำไปสู่สภาพแวดล้อมที่ดี สู่การตัดสินใจที่ถูกต้องโดยอัตโนมัติ รวมทั้งยังบำบัดรักษาร่างกายให้แข็งแรงขึ้น และเสริมแต่งจิตใจให้มีความสงบเย็น ศาสตราจารย์ผู้นี้ได้วาดภาพความต้องการทั้งหลายทั้งมวลเอาไว้ แล้วสอดใส่ลงไปในฐานะสมมุติฐานสำคัญของชีวิต รวบรวมมันไว้ในประโยคต่อไปนี้ ความเฉลียวฉลาดอันไร้ขอบเขต ได้ชักนำชี้แนะผมในทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นความสมบูรณ์แข็งแรงแห่งร่างกาย ความสงบเย็นแห่งจิตใจ ความรัก ความสวยสดงดงามและความมั่งคั่งร่ำรวย กฎแห่งการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และอำนาจจากเบื้องบนนั่นเอง ที่ควบคุมชีวิตของผม และผมตระหนักว่า สมมุติฐานของตัวเองนั้นวางรากฐานอยู่บนความเป็นจริง อันเป็นนิรันดร์กาลแห่งชีวิต ผมรับทราบ รู้สึกและเชื่อมั่นว่า จิตใต้สำนึกของผมสนองตอบต่อธรรมชาติ แห่งความคิดของจิตสำนึกนั่นเอง ในเวลาต่อมา เขาเขียนจดหมายถึงผู้เขียนด้วยข้อความตอนหนึ่งว่า ผมท่องข้อความดังกล่าวนั้นอย่างช้าๆ ด้วยความสงบแห่งจิตใจวันละหลายครั้ง พร้อมกับรู้ว่ามันจมดิ่งลงสู่จิตใต้สำนึก และผลของมันจะต้องติดตามมา ผมรู้สึกขอบคุณอย่างลึกซึ้งสำหรับคำบรรยายอันทรงคุณค่า และผมต้องการเติมคุณค่าเหล่านั้นลงไปในทุกสัดส่วนของชีวิตตัวเอง ซึ่งกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มันได้ผลอย่างแท้จริง จิตใต้สำนึกไม่สามารถแยกแยะเหตุผล จิตใต้สำนึกนั้นฉลาดปราดเปรื่องในทุกเรื่องราวและสามารถหาทางออกให้กับทุกปัญหา แต่อย่างไรก็ตาม มันไม่สามารถโต้โต้แย้งกับคุณว่า เอาอย่าง อย่าเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาประทับใส่ฉันนะ อะไรทำนองนี้ ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณกล่าวว่า ฉันทำไม่ได้ เดี๋ยวนี้ฉันแก่ไปเสียแล้ว ฉันไม่พบโอกาสดีเลย ฉันเกิดมาผิด นั่นเท่ากับคุณซึมซับประทับจิตใต้สำนึกไว้ด้วยความคิดในทางทำลายเหล่านี้ และมันจะสนองตอบออกมาเช่นตามนั้น คุณกำลังปิดกั้น จำกัดขอบเขตแห่งความดีงามสำหรับชีวิต และชักนำความขัดสน ไม่สมหวังเข้ามาใส่ตัว เมื่อตั้งเครื่องขีดกีดขวางจิตสำนึกเอาไว้ก็เท่ากับคุณกำลังปฏิเสธภูมิปัญญาอันยิ่งใหญ่ ที่แฝงฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณเอง เมื่อคุณกล่าวอย่างจริงจังว่า จิตใต้สำนึกของตัวเองไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้ได้ ก็จะเป็นการผลักดันสิ่งนั้นเข้าสู่จิตใจ และอัดแน่นอยู่ในอารมณ์ จนก่อให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยและอาการของโรคประสาท เพื่อให้แจ้งชัดในความมุ่งมา่ปรารถนาและเอาชนะความไม่สมหวัง จงกล่าวคำอย่างจงกล่าวย้ำอย่างหนักแน่นกับตัวเองวันละหลายๆครั้งว่า ขอให้ความเฉลียวฉลาดอันไร้ขอบเขต จงชักนำชี้แนะและกำหนดแผนการอันวิเศษ สามารถตีแผ่ความมุ่งมา่ปรารถนาให้เป็นจริง ฉันทราบว่า บัดนี้ปัญญาในส่วนลึกของจิตใต้สำนึกนั้น ได้สนองตอบในทุกประการ และสิ่งที่ฉันรู้สึก เชื่อมั่นอยู่ภายใน ได้ปรากฏเป็นรูปธรรมภายนอก และมันเป็นความสมดุล ความสงบและขันติธรรม ในทางกลับกัน ถ้าเรากล่าวว่าไม่มีทาง ฉันแพ้แล้ว ฉันถูกกีดกัน เราก็จะไม่ได้รับคำตอบหรือปฏิกิริยาสะท้อนกลับจากจิตใต้สำนึกของตัวเอง ถ้าต้องการให้จิตใต้สำนึกเป็นผู้รับใช้ที่ดี จงเติมความต้องการที่ถูกต้อง และปล่อยให้จิตใต้สำนึกทำหน้าที่ของมัน ต่อสิ่งนั้นจนบรรลุผล จิตใต้สำนึกควบคุมการเต้นของหัวใจและรวมทั้งการหายใจของเราด้วย มันสามารถรักษาแผลจากการถูกมีดบาด ทั้งยังมีความโน้มเอียงไปในทางสร้างสรรค์ชีวิตให้ก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับระแวดระวังภัยให้เราตลอดเวลา จิตใต้สำนึกนั้นมีชีวิตจิตใจของตัวเอง แต่มันก็ยอมรับรูปแบบ รูปแบบแห่งความคิดและจินตนาการที่เราสร้างขึ้น เมื่อคุณกำลังค้นหาคำตอบสำหรับปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วก็ จิตใต้สำนึกจะเป็นผู้ขานรับ เพราะมันจะเจาะจงให้คุณทำการตัดสินใจให้ถูกต้องเสียก่อนในระดับจิตสำนึก แล้วคำตอบที่ซ่อนเร้นอยู่ในจิตใต้สำนึกก็จะผุดโผล่ขึ้นมา ถ้าคุณพูดว่า ฉันไม่คิดว่าจะมีหนทางแก้ไข ฉันสับสนวุ่นวายไปหมดแล้ว ทำไมจึงไม่ได้รับคำตอบสักทีนะ แสดงว่าคุณกำลังลบล้างคำสอคำสวดอ้อนวอนของตัวเองลงอย่างสิ้นเชิง คล้ายกับทหารในสนามรบที่ใช้พละกำลังสิ้นเปลืองไปอย่างมาก แต่ไม่ยอมรุกคืบไปข้างหน้า จงควบคุมกงล้อแห่งจิตใจที่สอดส่ายให้สงบนิ่ง ปล่อยวางและผ่อนคลาย จากนั้นเริ่มหมุนเคลื่อนไปที่ข้างหน้าอีกครั้งอย่างแน่วแน่และมั่นคง ด้วยคำพูดที่ว่า จิตใต้สำนึกของฉันร่วงรู้คำตอบเป็นอย่างดี และมันกำลังสนองตอบแก่ฉันในบัดดล ฉันรู้สึกขอบคุณต่อปัญญาความเฉลียวฉลาดอันไร้ขอบเขตแห่งจิตใต้สำนึก ที่สามารถตีแผ่สรรพสิ่งและสะท้อนกลับคำตอบสมบูรณ์แบบมาให้ ฉันเป็นอิสระแล้วจากคำพิพากษาต่างๆ ด้วยนิรโทด้วยนิรโทษกรรมของจิตใต้สำนึก สรุปท้ายบท หนึ่ง คิดดีได้ดี คิดชั่วได้ชั่ว มนุษย์นั้นเป็นไปตามความคิดของตัวเอง สอง จิตใต้สำนึกไม่สามารถโต้แย้งแยกแยะเหตุผลผิดชอบชั่วดี มันยอมรับในสิ่งที่จิตสำนึกเป็นผู้ประกาศสิทธิ์ แต่คุณกล่าวว่า ฉันทำไม่ได้ มันก็อาจจะเป็นไปเช่นนั้น ฉะนั้นจงเลือกความคิดที่ดีกว่าแล้วตอกย้ำลงไปเช่น ฉันจะซื้อสิ่งนั้น ฉันมีมันอยู่ในใจแล้ว เป็นต้น สาม คุณมีพลังให้เลือก โปรดเลือกความมีสุขภาพดีและความสุขสันติ คุณสามารถเลือกที่จะมีมิตรไมตรีหรือไร้ซึ่งเยื่อใยให้ก็ได้ ทั้งสิ้น จงเลือกความสมานฉันท์ เริงรื่น ความรักในเพื่อนมนุษย์ แล้วโลกจะสนองตอบความต้องการของคุณ ซึ่งนี่คือวิธีดีที่สุดในการพัฒนาบุคลิกภาพอันน่าอัศจรรย์ สี่ จิตสำนึกคือยามเฝ้าประตู หน้าที่สำคัญคือการปกป้อง จิตใต้สำนึกไม่ให้ไปประทับใจกับสิ่งที่ผิด จงเชื่อมั่นว่าบางสิ่งที่ดีงามจะบังเกิดขึ้น และจะเป็นความจริง พลังอันยิ่งใหญ่ก็คือความสามารถในการเลือกสรรของคุณเอง ฉะนั้นจงเลือกความร่ำรวยและความสมบูรณ์พูนสุข ห้า ข้อชี้แนะหรือคำพูดของผู้อื่นไม่มีพลังอำนาจใดๆ มาทำให้คุณเจ็บปวดได้ นอกจากความคิดของคุณนั่นเองแหละ ที่ทำให้เป็นเช่นนั้น คุณสามารถเลือกที่จะขจัดความคิดหรือคำพูดของผู้อื่น และยืนยันต่อความดี คุณมีพลังในการเลือกเฟ้นว่าจะดำเนินวิถีชีวิตอย่างไร หก สังเกตสิ่งที่เราพูดแล้วจะพบว่ามันมีผลในทางลบ แอบแฝงอยู่กับคำพูดไร้สาระ ดังนั้นจงหลีกเลี่ยงคำว่า ฉันจะล้มเหลว ฉันจะตกงาน ฉันจะหาเงินจ่ายค่าเช่าไม่ได้ เพราะจิตใต้สำนึกของคุณไม่มีอารมณ์และไม่เคยล้อเล่น ฉะนั้นเมื่อพูดสิ่งใดไปมันจะประทับรับไว้แล้วบันดาลผลเช่นนั้นออกมา เจ็ด จิตใจของเราไม่ได้ชั่วร้าย ไม่มีพลังแห่งธรรมชาติใดชั่วร้าย แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับวิธีที่เรานำพลังแห่งธรรมชาติมาใช้ จงใช้จิตใจของเราไปในทางให้ความสุข บำบัดรักษา และดลบันดาลแก่ผู้คนทุกหนแห่ง แปด อย่ากล่าวคำว่า ฉันทำไม่ได้ จงเอาชนะความหวั่นกลัวเช่นนี้โดยแทนที่ด้วยประโยคที่ว่า ฉันสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยอาศัยพลังแห่งจิตใต้สำนึกของตัวฉันเอง เก้า จงเริ่มต้นคิดจากจุดยืนแห่งความจริงอันเป็นนิรันดร์ และกฎเกณฑ์แห่งชีวิต จงอย่าเริ่มต้นจากจุดยืนแห่งความหวาดกลัว ความโง่และความงมงาย อย่าปล่อยให้คนอื่นมาคิดแทนคุณ จงเลือกสรรความคิดและตัดสินใจด้วยตัวเอง สิบ คุณคือกัปตันแห่งจิตวิญญาณ วงเล็บเปิด จิตใต้สำนึก วงเล็บปิด และเป็นเจ้านายของโชคชะตา โชคชะตา จำไว้ว่าคุณมีศักยภาพในการเลือก จงเลือกการมีชีวิต เลือกความรัก เลือกการมีสุขภาพดี และเลือกความสุข สิบเอ็ด สิ่งใดก็ตามที่จิตสำนึกทึกทักและยอมรับว่าเป็นความจริง จิตใต้สำนึกก็จะยอมรับและผลักดันให้เป็นไปตามนั้น จงเชื่อมั่นในโชคลาภ การนำทางแห่งชีวิตและการปฏิบัติที่ถูกต้อง รวมทั้งความสุขทั้งหลายทั้งมวลของชีวิต